อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Terraria กันนะครับ อันนี้บ้านพ่อนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับในบ้านพ่อ อันนี้บ้านผม พ่อยังไม่เข้ามาครับ
ตัวไหนนะลูกหนึ่งอันไหน13หรือ12นะ
ข้างบน อันนี้ บอกอธิบายใช่ไหม
อธิบาย
ไอ้มกตอนแรกอะอัดมาแล้วแต่ มันไอ้นั่น error เลยไม่ได้อัดเพิ่งมาอัดวันนี้แทน เพิ่งมาอัดวันนี้แทนนะครับ มาเลยเป็นแบบนี้ ทิ้งของอ่ะ ตอนแรกอะเมื่อคลิปที่แล้วแล้วแต่ มาไอ้นั่น มัน error ทำให้เกิดแบบนั้นเลย ของตัวละครผมก็มีแค่นี้ แค่นี้ ก็แบ่งไว้ให้พ่อเนี่ยตัวพ่อเนี่ย เอาดิ พ่อพูดดิ
สวัสดีครับ พ่อมาแล้วลูก วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีครับคุณตะวัน
ล งเหมือง
ลงเหมืองนะเราไปหาเหมืองกันแล้วหนูรอพ่อหน่อยนะว่าพ่อไม่มีปีกนะลูกนะ
มีแค่รองเท้าให้ไปแล้วตอนแรกคลิปที่แล้วให้ไปแล้วต่างมัน error ออกไปแล้ว
อย่างที่ลูกชายบอกครับเราเคยอัดคลิปกันครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าคลิปครั้งที่แล้ว มันเกิด error อะไรขึ้นมาไม่ทราบ คลิปนี้ก็เลยจะทดลองดูอีกครั้งว่า มันจะเกิด error ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้คุยเปรียบเทียบกันว่าไอ้เกมเนี้ยเกม Terraria กับเกม Minecraft เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรก็คือ เราสรุปกันมาคร่าวๆว่าเกม Terraria เนี่ยมีข้อดีคือว่าสเปคเครื่องที่จะเล่นที่จะติดตั้ง Terraria เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Client หรือตัว Server เนี่ยใช้สเปคเครื่อง ได้หลากหลายกว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าเครื่องใหม่เครื่องโน้ตบุ๊ก รุ่
3,000 กว่า
นถูกๆถึงจนถึงรุ่นแพงๆก็สามารถที่จะเล่นTerraria ได้แต่เพียงแต่ว่า
แต่รุ่นถูกๆว่าไม่ใช่ถ้ารุ่นถูกๆอะบางอย่างความสามารถแบบที่ teleport ใช่ป่ะมันจะใช้ไม่ได้
อืม อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็น Minecraft เนี่ย ภาพมันก็คือจะเป็นแบบ 3D แล้วก็Minecraft มันจะมีข้อดีอะไรนะลูกที่หนูบอกพ่อวันนั้นนะลูก ที่หนูบอกพ่อวันนั้นว่า Minecraft มันจะมีข้อดีกว่าอันนี้คือนอนได้อะไรใช่ไหมMinecraft มันจะมีการมีนอนได้มี
แมปมันไม่จำกัดแต่ไอ Terraria มันจำกัด
อ่า ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวต้นถ่ายคลิปไปก่อนเดี๋ยวพ่อไปทำธุระแป๊บหนึ่งลูก
ครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไป
พ่อยาเรียกครับยาเรียก แล้วผมก็หาเหมืองไปตามปกติ นะครับ <laughs> แล้วก็มีอะไรจะพูด แร่แบบนี้ก็เหมือนมาเกือบเหมือนมาครับซะทุกอย่างนะคะ บางอย่างก็ไม่เหมือน ถ้าใครรู้ว่าไปนรกยังไงช่วยบอกไว้ใต้ ไปแบบไปที่นรกยังไงช่วยบอกไว้ใต้ description ด้วยนะครับ ตรงความคิดเห็นนะช่วยบอกว่าแร่อะไรทำให้ไปนรกได้ช่วยบอกด้วยนะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับผมไม่รู้ทำไง มันก็ทำให้เป็นวิญญาณค่ำอะ ผมไม่รู้ เพิ่งมาเล่น Terraria ไม่ถึงเดือนเลย ประมาณ4 อาทิตย์ได้ ไม่ใช่ประมาณ2 อาทิตย์และ3 อาทิตย์ได้นะเพิ่งเล่นได้ไม่นาน แต่อาจจะไม่เก่งไปทุกอย่างบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่าแร่อะไร ดาบ Star Wars ใช้แร่อะไรไม่รู้ แร่ที่เป็นสีเหลือง พวกมรกตโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แป๊บนึงนะครับขอตัดคลิปเป็นแบบขอเดี๋ยวมา